อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
สวัสดีค่ะ นี่คือต้นมะกอกนะคะ มะกอกที่เราใส่ส้มตำ
เป็นดอกเต็มต้น
พามานามาดูถั่วลิสงที่เราปลูกเอาไว้ มาเบิงถั่วลิสงค่ะ
ต้นบักงิ้ว บักนุ่น ต้นนุ่น มาอัปเดตถั่วลิสง ถั่วลิสงที่เราปลูก หยอดเม็ดถั่ว ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็โรย โรยปูนขาว หยอด 4-5 เม็ด ถั่วลิสง ปลูกตะปูนกำลังเกิด เกิดแล้ว เกิดดี เกิดทุกหลุม ใส่ปุ๋ยบักพริก ปลูกบักพริกนำ อันนี้ปลูกพริก ปลูกบักพริก กำลังใส่ปุ๋ยพริก ใส่ปุ๋ยพริก ใส่ฝุ่นขี้วัว ใส่ปุ๋ยขี้วัว มูลขี้วัวนี่ ขุดรอบต้นแล้วก็โรยปุ๋ย โรยปุ๋ยแล้วก็โรยขี้งัวนำ ใส่ปุ๋ยแล้วก็สิเอาน้ำใส่ร่อง เปิดน้ำข้าวโพดก็มี อันนี้ข้าวโพด ถั่ว บักพริก ข้าวโพด ถั่วลิสง พริก ข้าวโพด ใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ปุ๋ยบักพริกต้องขุดไปรอบๆต้นค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย อย่าไปใกล้ อย่าไปใส่ใกล้ต้นมัน อย่าไปใส่ปุ๋ยกับปุ๋ยคอกใส่ติดกับต้นมัน แล้วมันจะทำให้เค็มแล้วก็ตาย ต้องใส่ห่างๆลำต้นค่ะ
ขุดรอบๆ ขุดอ้อมต้นมัน ปลูกจนว่ามันแข็งแล้วจึงมาใส่ปุ๋ยบัดนี้ ขุดรอบต้น รอบโคนต้น
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ